พรรคประชาธิปัตย์
สวัสดีค่ะวันนี้พรรคเพื่อไทยเรานะคะจัดเวทีปราศรัยใหญ่ที่เชิงสะพานพระรามแปดนะคะ
ซื้อเสียงหรือไม่ซื้อเสียง พี่น้องรู้ดีเข้าใจ เสร็จแล้วก็บอกเขาบอกว่าเปิดประเด็นใหม่บอกว่า
ซึ่งวันนี้ก็ได้รับความนิยมจาก มวลชนนะคะที่เป็นกำลังใจให้กับเบอร์เก้าของเราค่ะ
เผาบ้านเผาเมือง เปิดประเด็นบอกว่า ได้อันนี้เป็นหลักการเป็นเรื่องที่ต้องทำอย่างนี้กันอยู่แล้ว พี่น้องครับ ผมมีโอกาสร่วมทำนโยบาย กับคุณพงศพัฒน์ จะบอกว่านโยบายของคุณพงศพัฒน์กับพรรคเพื่อไทยเหนือกว่าพรรคประชาธิปัตย์ ก็รู้สึกว่าจะเป็นการยกตนข่มท่านไปหน่อย แต่อยากจะอธิบายอย่างนี้ครับว่า นโยบายเนี่ยเป็นเรื่องที่ประชาชนชาวกทม ให้ความสำคัญ มากที่สุด สนใจว่าผู้ว่าผู้สมัครผู้ว่ากทมคนไหนจะมีนโยบายอย่างไร
ของเรา และพี่น้องประชาชนชาวธนบุรีนั้นได้ลืมตาอ้าปากเพื่อก้าวไปสู่มหานครแห่งอาเซียนครับพี่น้องครับ วันหนึ่ง ท่านเจอกับผม ท่านพูดว่า ถึงเวลาแล้ว ที่พี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานคร ไม่ว่าจะพี่น้องประชาชนชาวฝั่งธนก็ดี หรือฝั่งกรุงเทพก็ตาม ถึงเวลาแล้ว ที่ปัญหาต่างๆที่ได้ถูกหมักหมมมาเป็นเวลานาน จำเป็นจะต้องได้รับการแก้ไข